สลามอะลัยกุม สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ย่าจะพามาดูคุณยายนะคะ กำลังจะหมกปลาไข่นะคะ นี่ค่ะ คือแม่ย่าลัดขั้นตอนนะคะ เครื่องปรุงก็มีข่านะคะ ตะไคร้ แล้วก็ขมิ้น แล้วก็พริกแห้ง หอมนะคะ หัวหอมแดง แล้วก็กระเทียมนะคะ ตำให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วก็เอามาผสม อันนี้คือปลาไข่ ปลาทะเลนะคะ ปลาน้ำเค็ม คือแม่ย่าคุยกับคุณยาย คุณยายบอกว่า เออ ลองมาพลิกแพลงดูเนาะ คือเราใช้แต่ปลาน้ำจืด วันนี้เราก็จะมาหมกนะคะ คือวิธีหมกนี่ก็เราเอาไปหมกไฟเลยนะคะ ไม่ได้นึ่งนะคะ นี่ค่ะ คุณยายกำลังห่ออยู่นะคะ นี่ค่ะ เอาไปหมกไฟเลย หรือเอาไปย่างไฟนั่นแหละค่ะ นี่ค่ะ ย่างเตาถ่านนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะ ว่าเสร็จแล้วหน้าตารูปลักษณะจะเป็นยังไงนะคะ นี่ค่ะ นี่คือปลาไข่นะคะ หอมนะคะ คือเราเน้นขมิ้นนะคะ โอเคนะคะ อันนี้เรากำลังหมกนะคะ พอดีถ่านมันแรง แม่ย่าก็เลยต้องเอามาวางไว้อย่างนี้นะ กลัวมันไหม้เนาะ นี่ค่ะ คือหมกปลา หมกปลาไข่ของคุณยายเนาะ ค่ะ ถ่านร้อนจี๋เลย สูตรคุณยายนะคะ อุ้ย ควันจุนๆ เลย แรงมากเลย โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่า ตอนสุกแล้วพร้อมเสิร์ฟนี้หน้าตาลักษณะจะเป็นแบบไหนนะคะ โอเคค่ะ หมกปลาของเราใกล้จะสุกแล้วนะคะ นี่ค่ะ ทีแรกห่อมันจะแบนๆ เนาะ พอดีคุณยายเขาบอกว่า เออ ห่อแบนๆ นี่ เราหมกกองไฟเนาะ ก็เลยว่ามัดเป็นจุกเลยนะคะ ก็แบ่งได้สองห่อนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นี่คือปลาหมกของเรานะคะ หมกแบบคนเหนือเนาะ นี่ค่ะ มีน้ำพริก พริกแกงทุกอย่างที่แม่ย่าบอกแต่ต้นนะคะ รูปลักษณะก็ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ พร้อมเสิร์ฟได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เขาก็จะห่อแบบนี้นะคะ แล้วไปย่างไฟนะคะ ดำหอมนะคะ ตอนนี้ ออกมาเป็นแบบนี้ นี่คือปลาหมก หมกไข่นะคะ พริกแพงสูตรของคุณยายนะคะ วันนั้นเราเป็นปลาแอบเนาะ แต่นี่เราเป็นปลาหมก หมกแบบคนเหนือเนาะ แล้วก็มีข้าวเหนียวร้อนๆ จ้ำเน่อ จ้ำเน่อ โอ้ อร่อยค่ะ เพื่อนๆ ลองไปทำดูนะคะ ง่ายค่ะ อร่อยค่ะ นี่ค่ะ อยู่ที่ไหนก็อร่อยได้เนาะ โอเคนะคะ ขอบคุณมากๆ นะคะ ที่ติดตามรับชมแม่ย่า กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่ย่าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ